ประเพณีการแต่งงานของ คนไทยเชื้อสายจีน ในจังหวัดภูเก็ตนะครับ ผมจะพูดถึง โดยเฉพาะผมคนกระทูนะครับผม จะเอากระทูเป็นเกณฑ์นะครับ มันเริ่มแรกนี่ เนื่องจากว่า คนจีนเข้ามาอยู่ ในกระทูมะเพราะว่ามันกระทูมัน มีทรัพยากรมีแหล่ดีพวกมะ เลยกับหลั่งไหลกันมาเลย มาทำ มาหากิน ในกระทู เป็นเศรษฐีกับมะเป็นกรรมกรกับมะ ทีนี้มันประเพณีต่างๆมันก็ต้อง 90% เป็นของคนจีนเนี่ย การแต่งงานเหมือนกันการยึดหลักของคนจีนเป็นหลักเลย ทีนี้เริ่มต้นมัน คือเรื่องการสู่ขอก่อน การสู่ขอนี่ ประเพณีจีนนี่มัน บางครั้งบางคราวนี่ เจ้าบ่าวเจ้าสาวจะไม่รู้จักกันเลยไม่เห็นหน้ากันเลย อาจารย์ว่าผู้ใหญ่เขาทุใจใช่ไหมเขาก็โอ้ คนนี้เขาทุใจเขาก็ส่งคนไปเลยทับทามให้ตัวแทนไปตัวแทนไปเจรจาข้อ ทีนี้ตัวแทนนี้จะเป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ ถ้าภาษาจีนเขาเรียกอึมหลาง อึมหลางถ้าเป็นผู้ชายก็เรียกพ่อซื้อ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เรียกแม่ซื้อ ใช่ไหมเขาก็ไปเจรจา ถ้าว่าสำเร็จเรียบร้อย ตกลงเลยกันเขาคือฝ่ายหญิงเขา พอแม่ฝ่ายหญิงก็ยกให้ใช่ไหมเขาก็ถึงขั้นที่ว่าต้องมีการ สู่ขอกันแล้วเลยสู่ขอก็คือการ หมั้นแต่ว่าภาษาบ้านเราก็แหละแว่นนะ แหละแว่นเขากำหนดกันได้ว่าเอ้าวันไหน โคลงก็ ไปทำการแหละแว่นกันกับ ฝ่ายชายก็ เตรียมสิ่งของไป ก็มีธูปเทียน ธูปเทียนขนมเป็นน้ำผึ้งกวน เป็นก้อนตัดเป็นก้อนเป็นก้อนข้าวเลยเขาห่อด้วยกระดาษแดงนะเป็นก้อนเป็นก้อนไว้ เขาก็ใส่ไอ้เสียหนาตากาจีนะ ไปบ้านยิง พอไปถึงก็ พอถึงบ้านปั๊บเขาก็ เป็นประเพณีเขาต้องไหว้พระก่อนใช่ไหมเขาไหว้พระในบ้านเขา ไหว้พระเสร็จเขาก็ไหว้สินจู้คือมันบรรพบุรุษของเขา พอไหว้เสร็จก็ข้าวพอไหว้เสร็จพิธีไหว้เสร็จก็ ข้าวพิธี มารเนี่ยมารนี่มันก็ง่ายๆของคนจีนนะ เขาแหละแว่นกันคือฝ่ายชายก็ต้องเตรียมแว่นไปฝ่ายหญิงก็ต้องเตรียมแว่นไว้ ทีนี้วงแว่นนั้นก็ต้องผูกด้วยด้ายแดง วงแหวนนะพูดด้วยด้ายแดง พอแลกแหวนกันเสร็จเขาก็เรียบร้อยฝ่ายหญิงเขาก็เอาขนมส่วนหนึ่งนั้นแค่ห่อเตรียมมาในกระดาษแดงนั้นเขาก็ไปแจ้ญาติพี่น้องคนข้างบ้าน ให้รู้ว่า ให้รับรู้ว่านี่ฝ่ายหญิงเขาก็มีคนจองแล้วมีการมั่นกันแล้วนะ ฝ่ายชายกลับมาก็ทำเหมือนกันนี่ พอเสร็จแล้วก็อยู่สักพักนึงสักระยะนึง เขาเห็นว่าการมั่นกันก็ได้เวลาสมควรเนี่ยนะ ก็ต้องจัดพิธี ทำพิธีแต่งงานเนี่ยเขาก็ เลวันกันเนี่ยเลวันกัน เลวันพระด้วยเลวันดีเลย พอได้เลือเรียบร้อยแล้วก็ ทีนี้เตรียมพร้อมมา ก่อนนี้ถึงวันแต่ง ก่อนนี้วันแต่งนี่ประมาณ3 วัน 3 วันนี้ฝ่ายเจ้าบ่าว ต้อง มีการ ไปเชิญเนี่ยเชิญ ญาติพี่น้องแล้วก็เพื่อนบ้านเลย สมัยก่อนนี้เขาไม่นั่งรถนะเขาจะมีเจ้าบ่าว แล้วก็เพื่อนบ่าวเพื่อนเจ้าบ่าวสองสามคนเนาะ เพื่อนเจ้าบ่าวพวกเก๋เขาจะถือบัตรนี้เป็นไม่เป็นซองนะสมัยก่อนนะเขาจะเป็นแผ่นพับ สีแดงเลย พอถึงบ้านไหนที่ว่าเขาตั้งใจไปเชิญใช่ไหมเพื่อนเจ้าบ่าวเขาจะไปตั้งบัตรนั้นบนโต๊ะ ทีนี้เจ้าบ่าวจะถือกระป๋อง บุหรี่กระป๋องกัญญา เมื่อก่อนมันเป็นกระป๋องนะ เจ้าบ่าวจะถือกระป๋องนั้นเนี่ยทีนี้พอว่า เพื่อนเจ้าบ่าวตั้งบัตรปั๊บ เจ้าบ่าวก็ยุบย่ามาส่งมวน ตั้งมันบัตรนั้นเนี่ยให้รู้ว่า มาเชิญแล้ว ฝ่ายเจ้าสาวล่ะฝ่ายเจ้าสาวเขาก็ใช้วิธีนี้เดินเบาะ ยาสันทิศมาเนี่ยเบาะตามบ้านนะถึงวันแต่งงานนะวันนั้นวันนานเบาะข้อหาเราต้องใช้พิมพ์บัตรแบบนี้ไหม ทีนี้แต่ว่านี้มันถ้าเรื่องยุ่งยากต้องฝ่ายเจ้าสาวมันการมา ก่อนที่ถึงงานนี้ต้อง กวนกันแม่กาละแม่ ถ่ายใจเลย ถ่ายใจก็ต้องไปข้อแรงคนช่วยคนชายแข็งแรง มาช่วยกันกวน พอลุงวันแล้ว ผู้ยิ่งเราต้องมาช่วยทำน้ำเราฝ่ายเจ้าสาว เรื่องว่าทำน้ำหม้อน้ำไรวันนี้แล้วก็ต้องมาช่วยตัดกันไปเป็นชิ้นเล็กๆโอ้โหไหวเตรียม แล้วก็ได้ส่งไปบ้านเจ้าบ่าวส่วนหนึ่ง ใส่ไว้บ้านเจ้าสาวส่วนหนึ่ง ทำเสร็จพอถึงวัน แต่ง วันแต่งนี้ฝ่ายเจ้าบ่าวต้องเตรียมอ่ะ ทีนี้ เพื่อนบ่าวก็มากันเลย พอได้เลิกเวลาก็ ยกขบวนไปบ้านเจ้าสาว การหนังเราเก่งไปเลย สังเกตถ้าว่าขันในเจ้าสาวหนังเก่งจะดีเลย ต้องผูกผ้าแดงไว้เป็นเครื่องไม้ให้รู้ไว้โอ้ขันนั้นเจ้าสาวหนัง พอเสร็จพอเกี้ยวเดินทางกันจุดทัด ของจีนนี่ลูทัดกันลูทัดเอาเลยลูทัดเด็กก็เป็นตับว่าเป็นลาวเป็นตับตับสองตับก็ได้กันแล้ว ก็เดินทางไปบ้านเจ้าสาว ขันหน้านี้จะเป็นพวก เพื่อนบ่าวนางไป เตรียมของอะไรไปเลย อยู่ในรถนั้น คันที่สองนี่จะเป็นเจ้าบ่าวนาง พอถึงบ้านเจ้าสาว คันเละเพื่อนบ่าวมันก็ต้องลงก่อน พอลงเจ้ารถมันก็จุดทัดแล้ว จุดทัดให้รู้ว่าเจ้าบ่าวมาถึงบ้านเจ้าสาวแล้ว พอเข้าไปถึงกัน มันก็เป็นธรรมเนียมแม่ต้องมี พระถุงเงินพระถุงทองมีเด็กชายเด็กหญิงมาเตรียมรับอันนี้ ก็พาเจ้าบ่าวไปหาเจ้าสาวไปรับเจ้าสาวออกมา รับเจ้าสาวมาก็ ไหว้พระเลยไหว้พระในบ้านก่อน ลำดับของจีนมันต้องไหว้พระก่อนไหว้พระเสร็จก็มาไหว้สินจู้บรรพบุรุษ พอไหว้เสร็จก็ทีนี้ก็ ฟังเถละ ฟังเถ เขาก็เรียกว่ารับไหว้กินน้ำชา พอไหว้เลยเสร็จเรียบร้อย ไปไหว้พระถามอ้ามไปทีนี้ ใครนับถือพระไรอ้ามไรก็ไปไหว้แต่ที่คาดไม่ได้ต้องปุดจ้อนะ โอเคเราเนี่ยปุดจ้อไอ้ช่วยตัวนั้นเนี่ยแน่นอนเลย ทีนี้ ระหว่างที่ว่า ถ้าว่าครูบ่าวสาวไปเข้าไปไหว้พระในอาม ถ้าบังเอิญ ไปเจอครูบ่าวสาวอีกขู่เหรอส่วนทางกันนะ เขาต้องถือแค่นั้นเดี๋ยวนี้ เจ้าสาวต้องเละพระเจตนากันนะ เขาเดี๋ยวย้ายชงนั่นนะ ถือแค่เต้ เสร็จแล้วก็พอเราไหว้เสร็จเรียบร้อยก็ออกมาก็ต้องมาบ้านเจ้าบ่าวเลย บ้านเจ้าบ่าวก็ทำพิธีเหมือนกันเนี่ย ทำพิธีเหมือนกันเนี่ยมาถึงไหว้พระไหว้ไล่ก็ไหว้สินจู้เลยสักก็ไหว้ญาติเลย พอกินไปได้สักพักนึงเสร็จเรียบร้อย ก็เป็นอันลูกกันนะถ้าลูทัดได้ยินเสียงลูทัดจุดแดงแสดงว่ามัดแอนมัดงานเลี้ยงไง มัดงานเลี้ยงก็ แค่อะไรก็ว่า เรื่องใครอ่อนกันครับไป ครับทีนี้ ฝ่ายเจ้าบ่าวเขาก็ต้อง พ่อแม่เขาก็ต้องห้าผู้อาวุโสนะ ห้าผู้อาวุโสเดี๋ยวว่า เป็นครูกันนั้น เขาอยู่กันนานเขารักกันนะ มาทำพิธีเวียนสัตว์เวียนหม้อนาย ทำพิธีเวียนสัตว์เวียนหม้อนาย พอทำพิธีเสร็จเรียบร้อย มันก็เป็นประเพณีเจ้าบ่าวมันก็พวกเพื่อนเกียพวกเกียมันก็ต้องมีการโยะเจ้าสาวกันโยะโลกันนะ โยะผ่าเจ้าบ่าว ไปยกบ้างอะไรแบบนั้นนะโยะตักพังมันได้เวลามันก็ ส่งตัวก็ห่อกลับบ้าน ทีนี้ประเพณีของคนจีนเนี่ย เจ้าสาว แต่งงานนั้นต้องซ้ำมันแล้วไปไหนไม่ได้ต้องอยู่ในบ้าน ต้องอยู่ในบ้านเลยไปไหนไม่ได้ ต้องครบ3 วันแล้วเราขออนุญาตนะ ไปเยี่ยมบ้านพาลูกเขยไปหาพ่อตาทีนี้ พาไปได้ ซึ่ง วันแต่งงานนะเดี๋ยวลืมว่าวันแต่งงานนี้ถ้าว่าเจ้าสาว มีพี่สาวที่ว่ายังเป็นโสดนะ ยังเป็นโสดเจ้าบ่าวต้องเตรียมผ้าขูไปก็เรียกผ้าขู ผ้าขูคือผ้าอาจจะเป็นผ้าทุ่งผ้าเสื้อหรือเป็นผ้าตัดชุดก็ได้ชุดกางเกงชุดเสื้ออะไรแบบนี้ ไปให้ผีของเจ้าสาวที่เป็นโสดนี่ให้เขาไปมอบให้เขา แล้ว ถ้าว่ามี พี่สาวเป็นโสดมีหลายคนก็ต้องให้เป็นคนเป็นคนไปตามจำนวนของเขา ถ้ามีคนเดียวก็ให้ชุดนึงถ้ามีสองคนก็ให้ไปสองชุดเท่านั้น แล้วฝ่ายเจ้าบ่าวก็ต้องให้ข้าวหมูเรา ข้าวหมูคือตูข้าเนี่ยนะข้าวหมูให้คนแกเป็นแกเรียกหึมหลางนี่นะพอซื้อแม่ซื้อเนี่ย ให้เขาค่านึง เป็นการตอบแทนนำใจที่ว่าไปเจรจาสำเร็จนะ เขาก็ให้ไปวันนั้นแหละวันแต่งงานนั่นแหละ เราสังเกตได้ถ้าว่า ถ้าเป็นของจริงจริงขันหมากก็ไม่มี แต่มาหลังๆนี้มันก็มีขันหมากเลยเห็นไหมถ้าส้มเข้าไปก็ไม่ว่ากัน